และนี่ก็เป็นอุปกรณ์และก็สีที่เราจะใช้ทานะคะ ก็จะมี สีรองพื้นของ ที โอ เอ นะคะ ใช้เป็นแบบ สีรองพื้นอเนกประสงค์นะคะ รุ่น ที โอ เอ Hydro Quick นะคะ Primer ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สีทาภายในนะ เราใช้ของปามาสติกนะคะ วันนี้เราจะทาสีขาวแล้วก็สีเทานะคะ ห้องนอน
เนื่องจากเป็นบ้านเก่านะคะนำมารีโนเวทใหม่นะคะ ตรงหน้าต่างก็มีการทุบนะคะ แล้วก็มีการก่อปูนขึ้นมาใหม่นะคะ ก็จะมีรอยแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการ โป๊นะคะ รอยแตกร้าวด้วยนะคะ แล้วก็ขัดด้วยกระดาษทรายนะคะ จากนั้นเราก็จะทาสีรองพื้นค่ะ งานนี้เราช่วยกันทาสองคนกับพ่อบ้านนะคะ เป็นมือใหม่ทั้งคู่ค่ะ ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สองแล้วนะคะ เมื่อวานนี้นะคะเราก็ได้ทำการ ทาสีรองพื้นฝ้าไปแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราจะจะมาทาสีจริงนะคะของฝ้านะคะ นี่นะคะ เตรียมอุปกรณ์แล้ว ตอนนี้นะคะเราก็ทาสีจริง ทาสีฝ้าเสร็จไปแล้วนะคะหนึ่งรอบ เดี๋ยวจะทิ้งให้ แห้งก่อนนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เราก็จะทาสีรองพื้นผนังห้องนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูสีฝ้าที่ทารอบแรกไป ทา อ่ายิปซัมนะคะ ทารอบแรกก็สีก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะทาทับอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เราก็ทา เสร็จไปแล้วรอบแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะทาอีกรอบหนึ่ง ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ รอยฉาบก็ยังไม่ค่อยหายไปเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้สียังไม่แห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งให้แห้ง แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทาสีรองพื้นผนังกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปเลย
ตอนนี้นะคะก็กำลังทาสีฝ้าสีจริงนะคะ รอบที่สองค่ะ หลังจากเสร็จจากงานฝ้าแล้วนะคะ ก็มาเก็บขอบนะคะ เก็บขอบเอ่อผนังก่อนนะคะ เพื่อที่จะลงสีจริง สำหรับผนังฝั่งนี้เราจะทาเป็นสีเทาอ่อนนะคะส่วนทางฝั่งของพ่อบ้านนะคะ เขาก็ทาสีจริงรอบแรกจ้าช่วยกันทาคนละด้านนะคะ จะได้เสร็จไวๆ
วันนี้ทาสีจริงรอบที่สามนะคะ ก็ น่าจะเสร็จวันนี้แล้วค่ะ คอนเทนต์ทาสีห้องด้วยตัวเองของเรา สีที่ทานะคะเป็นสีของปามาสติกนะคะ สีเพียวไว้นะคะ สีขาวนวลค่ะ เป็นสีกึ่งเงานะคะ เวลาโดนไฟก็จะสวย แต่ว่าข้อเสียก็คือ เขาจะแบบ ไม่กลบเกลื่อนรอยปะรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเนื่องจากห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องแบบ ที่ รีโนเวทนะคะ ก็จะมีรอยปะรอยทุบนะคะ อย่างตรงนี้นะคะ ก็ ช่างเขาก็ฉาบไม่เนียนเท่าไหร่นะคะ ก็ทาไปก็ มีรอยอยู่นะคะ ค่ะ ทางนี้เสร็จแล้ว นี่นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ เราทาไปสองรอบแล้วนะคะ ด้านนี้ใช้เป็นสีเทานะคะ มุมนี้จะเป็นมุมที่เอาไว้วางทีวีนะคะ เดี๋ยวจะพาดูรอบๆนะคะ
และแล้วก็สำเร็จแล้วนะคะ การทาสีห้องนอนด้วยตัวเองของเราค่ะ ใช้เวลาทั้งหมด สาม วันเลยนะคะ และนี่ก็คือภาพความสำเร็จของเราค่ะ อาจจะไม่เนียบเท่าไหร่นะคะ เพราะเราก็เพิ่งทาครั้งแรกค่ะ แต่ก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะ สำเร็จแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ